ก่อนอ่ะ คือน้ำจิ้มมันแตกนะ เขาส่งมาแล้วก็มันแตก มันก็หลายๆ อย่าง มันทำให้พี่แบบทำคลิปแบบคาราคาซังนิดนึง ดูนะ เธอ เอาดีนะ น้ำจิ้มอร่อยมาก แล้วก็เราไม่จำเป็นกินกับข้าวเกรียบอย่างเดียว กะโป๊ะอย่างเดียว เรากินกับลูกชิ้นก็ได้นะ ดูทุกคน นี่ไม่ต้องมานั่งเสียเวลามาหั่น ไม่ต้องหั่น คือดีมาก และพี่จะบอกว่าแพ็กเกจสวยมากเธอ แต่ละรูปแบบอะสวยมาก นี่ สวัสดีนะครับทุกคน พบกับรายการ V ครับนะฮะ ทุกคน นี่เป็น EP 2 ที่พี่วีจะรีวิวนะ กรือโป๊ะจากยะหริ่งนะทุกคน ตราซีรีน และพี่จะบอกว่าตอนนี้คือฝนตก คือปังมาก เวลาเรากินกะโป๊ะ ตากล้องหันกล้องไปดูซิ ดูทุกคน ฝนตกไม่จกตานะฮะ ดูดีๆ นะฮะ แล้วพี่วีจะมากินกรือโป๊ะทุกคน ดูสิ มีหลายรูปแบบมาก เธอ จะเป็นสีส้มดูนะ ทาราม อันนี้จะเป็นทอดกรอบขาไก่รสดั้งเดิมนะเธอ ส่วนสีเขียวจะเป็นผสมงาดำนะฮะ อันนี้คืออร่อยนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรสดั้งเดิมนะ จะเป็นสีฟ้านะเธอ แล้วจุดเด่นก็คือน้ำจิ้มคืออร่อยมาก เธอเนี่ยอร่อยจริงๆ นะ นี่ ส่วนอันนี้พี่วีทอดแล้วนะฮะ คือจะเป็นแบบนี้ ทาราม นี่เธอ อันนี้จะเป็นแบบนี้นะ กรือโป๊ะสดตราซีรีนจากยะหริ่งนะฮะ คือตัวนี้คือปังมากเธอ เก็บได้ 1 ปี ไม่ต้องแช่ตู้เย็น เก็บได้แบบที่เราตั้งในบ้านแบบนี้ได้เลย เก็บบนตู้เย็นได้เลย ไม่ต้องใส่ตู้เย็นในระยะเวลา 1 ปี แล้วเราไม่ต้องมาเสียเวลามันหั่น เราไม่ต้องหั่น ข้างในจะเป็นแบบนี้เธอ เนี่ย ของพี่วีเปิดแล้วนะฮะ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ นี่เธอ ทาราม เราไม่ต้องมาเสียเวลามาหั่นนู่นนี่นั่นเนี่ย พี่วีทอดแล้วเมื่อกี้ทุกคน นี่เป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวพี่วีจะลองชิมให้ทุกคนได้ดู พี่บอกแล้วนะ น้ำจิ้มคืออร่อยมาก ที่พี่วีลงคลิปก่อนอ่ะ คือน้ำจิ้มมันแตกนะ เขาส่งมาแล้วก็มันแตก มันก็หลายๆ อย่าง มันทำให้พี่แบบทำคลิปแบบคาราคาซังนิดนึง ดูนะ เธอ เอาดีนะ น้ำจิ้มอร่อยมาก แล้วก็เราไม่จำเป็นกินกับข้าวเกรียบอย่างเดียว กะโป๊ะอย่างเดียว เรากินกับลูกชิ้นก็ได้นะ ดูทุกคน นี่ไม่ต้องมานั่งเสียเวลามาหั่น ไม่ต้องหั่น คือดีมาก และพี่จะบอกว่าแพ็กเกจสวยมากเธอ แต่ละรูปแบบอะสวยมาก นี่ เธอ ทั้งเผ็ดแบบ แล้วก็เปรี้ยวหวานแซ่บพอดีเลยอะ แล้วน้ำจิ้มมันไม่ได้เหลวขนาดนั้นเธอ อร่อยมากๆ กระโป๊ะจากยะหริ่งอร่อยจริงๆ กระโป๊ะอ่ะ ภายในตัวของกระโป๊ะมันอร่อยอยู่แล้ว แล้วมีน้ำจิ้มที่เด็ดอร่อย มันยิ่งปังอ่ะเธอ แล้วแบบนี้ ส่วนของอันนี้คือจะเป็นรสงาดำนะ กินเปล่าๆ ก็อร่อย ส่วนอันนี้กินเปล่าๆ ก็อร่อย แต่ถ้ามีน้ำจิ้มยิ่งอร่อย อันนี้จะเป็นฟีลที่แบบกรอบ อันนี้คือ แล้วเวลาทอดนะฮะ แล้วแต่เราจะเอากรอบหรือไม่กรอบ ส่วนพี่วีมีกรอบมั่ง มีแบบไม่กรอบมั่ง เพราะว่ามันอร่อย มีที่ไหนนะกระโป๊ะแบบนี้ ไม่ต้องแช่ตู้เย็น เก็บได้ 1 ปี ปังมากเธอ ใครสนใจนะฮะ ไปสั่งได้เลยเนี่ย พี่วีมีเนี่ย พี่วีตั้งให้บนนี้นะ ไปสั่งได้เลยเธอ แล้วก็ของเขาจะเป็นปลีกส่งด้วยนะ เออ ร้านนี้จะมีปลีกส่งนะเธอ เดี๋ยวใครที่อยากไป อยู่แถวยะหริ่งอยู่แล้ว อยากจะกินก็ไปได้นะทุกคน แต่ถ้าคือไม่อยากไปง่ายๆ เราสั่งออนไลน์ได้เลยเธอ คือน้ำจิ้มอร่อยจริงๆ พี่ไม่ได้จกตา น้ำจิ้มอร่อยจริงๆ เธอ เธอดูสิ อร่อยมาก ยิ่งฝนตกยิ่งเพลินมาก ยิ่งกินกับครอบครัวเธอ กระโป๊ะอ่ะ หลายๆ คนไม่รู้จักกระโป๊ะคืออะไร กระโป๊ะคืออะไร กระโป๊ะคือเป็นปลานะเธอ เขาทำมา เขาผลิตมาเป็นกระโป๊ะ น่าสนใจพี่วีปักหมุดให้อยู่แล้วนะทุกคนเนี่ย พี่วีปักอยู่แล้วนะ ใครสนใจไปตำได้เลยนะฮะเธอ แม่ค้าก็ใจดี พ่อค้าก็ใจดี กระโป๊ะก็อร่อย รีบไปตำนะฮะ พี่ต้องกินแล้วทุกคน มันอร่อยมาก รีบไปกดนะครับทุกคน